ครับวันนี้ก็จะมาต่อกันใน EP ที่ 2 หรือ episode ที่ 2 เนาะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบเว็บไซต์ด้วย Dreamweaver นะ ก็อันดับแรกก็เข้าไปที่โปรแกรม Dream กดโปรแกรม Start นะครับปุ่ม Start แล้วก็พิมพ์ DRE เข้าไป เพราะต่อเนื่องจากอันก่อนก็คือเราสร้างแค่ไซต์ไว้นะครับ ที่มันอยู่ในดีที่ชื่อว่า webcom 07เนาะ อันนี้ขั้นแรกนะครับ เราก็ มาที่ไฟล์แล้วก็ new ได้เลยนะครับ เราก็เลือกที่ new document ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวผมหาโปรแกรม zoom in กัน โอเค ก็นี่ฮะ document ตัวนี้แล้วก็เลือก HTML นะครับ ทีนี้ ตัวนี้ เราเลือกที่ Bootstrap นะครับ Bootstrap นะครับติ๊กตัวนี้ออก Design Include ตัวนี้เราจะทำการ layout เองนะครับ ก็ create new ตัวนี้ก็เลือก create ได้เลย เพราะว่าเราจะทำเป็นเว็บที่แบบเป็น responsive นะครับ ก็คือการทำเว็บที่มัน ปรับย่อตามอุปกรณ์นะครับ ก็ create เลย โอเค ทีนี้เข้ามาในมุมมองนี้นะครับ เราจะใช้มุมมองที่เป็น split นะครับ ก็คือดูได้ทั้งโค้ดและก็ส่วนดีไซน์นะ ส่วนของโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนดีไซน์ตรงนี้ อีกแท็บหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ครับ เราจะดูว่าเป็นแท็กรวมของแต่ละอัน DOM ตัวนี้นะครับ เราจะดูตรงนี้ประกอบด้วย ส่วนหนึ่ง ส่วนนี้ก็ต้องดูประกอบด้วยว่าเราจะแทรกโค้ดตรงไหน เราจะทำการดีไซน์อะไรนะครับ ทีนี้อันแรกนะครับ หลักการออกเว็บเราจะต้องอยู่ในส่วนของ body นะครับ body ก็คือส่วนนี้แหละนะครับ ผมก็อยู่ในส่วน body นะ layout ที่จะออกแบบวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นะฮะ ผมก็จะ ทำเป็นสมมติ layout เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย ก็จะมีส่วน navigation นะครับ เป็นเมนูด้านบนนะครับ แล้วก็จะมี ส่วนของ ภาพสไลด์ข้างบนตัวนี้เป็น carousel นะครับ ภาพสไลด์3รูปนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นข้อความต้อนรับนะครับ เป็นข้อความต้อนรับขนาดใหญ่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น content เนื้อหา แล้วก็จะเป็น footer นะครับท้ายเว็บประมาณนี้นะฮะ ก็มาเริ่มกันเลย <coughs> ก็มาที่ส่วนของ body นะครับโอเคผมก็ enter ลงมา เพื่อที่จะให้มันทำการแทรกโค้ดอยู่ส่วนนี้ เมนูด้านขวามุมนะครับ ให้เราเลือกที่ insert นะครับ เลือกที่ insert ปุ๊บ หลังจากนั้นตรงนี้ตอนแรกมันจะ default เป็นที่ HTML นะครับ เราจะต้องมาเปลี่ยนเป็นBootstrap Component นะครับ ซึ่งจะเป็น framework ที่ จะให้เราได้สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ <coughs> ก็อันดับแรกเราจะทำเป็นเว็บที่มันมีขนาดที่แบบเต็มหน้าจอก็คือเป็น Container Full ID นะครับ ผมก็จะแทรกตัวนี้ครับ ลงไปก่อนอันดับแรกนะครับ ปึ๊บ เราสังเกตว่าเราจะเห็นโค้ดส่วนของ div นะครับ tag div และ class เป็น container แล้วก็ div ปิด ให้เอา cursor แทรกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการสร้าง ส่วนต่างๆ ที่อยู่ในแท็ก div นี้ให้มันอยู่ในส่วนของเว็บที่มันเป็น ยืดขยายจนเต็มหน้าจอ enter ลงมานะครับก็จะมีโค้ดส่วนนี้ ใส่โค้ดเข้าไปตรงกลางตรงนี้ โอเคนะครับ ทีนี้ให้เราทำการ แทรกส่วนแรกก็คือ navigation bar เรามาดูเมนูด้านขวานะครับ เลื่อน ลงมาที่คำว่า navigation นะครับ Navbar นะครับ ตัวนี้เราเลือกตัวนี้ให้มันเป็นคำว่า nav fix to top ก็คือเมนูที่ fix อยู่ด้านบนนะครับ ผมก็ เลือกเลยครับ fix to top นะครับ เราก็จะได้ส่วนของเมนูด้านบนมาอันนี้ผมจะ layout ให้มันเป็น เว็บธรรมดาที่เป็น static web นะครับ เป็นเว็บที่แบบเกิดจากการแก้ไขของ คนที่สร้างเว็บนะครับ ก็จะเป็นเว็บเกี่ยวกับบทความเรื่อง IT อันแรกตรงนี้ผมจะแก้นะครับตรงนี้เราคลิกเข้าไป เราเห็นว่า cursor จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของด้านล่างด้วยตรงนี้ นะครับ ผมจะเน้นแก้ข้อความตรงโค้ดมากกว่านะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ เกิดการแสดงแบบเรียลไทม์ด้านบนด้วยนะครับ ผมก็ตัดตรง navbar ตัวนี้นะครับ ผมก็ลบข้อความคำว่า navbar นะครับ ผมก็จะแก้เป็นคำว่า IT dev นะครับ epic แบบนี้ หน้า home ผมจะเก็บไว้ ลิงก์อันนี้ผมจะลบทิ้งและผมจะไปก๊อปส่วนที่มาจากนี้ให้หมด ผมจะลบตั้งแต่ตัวลิงก์ตัวนี้ นะครับ เพื่อไม่ให้มันมีและผมจะไป Copy เฉพาะตัวนี้วางสัก5-6อันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คลิกเข้าไป สังเกตว่าพอคลิก ตรงนี้ <coughs> เราก็จะไปลบทิ้ง เดี๋ยวผมจะลบแบบตรงนี้ครับ <coughs> nav ที่เป็น item นะครับ item ลบตรงนี้คลิกก่อนนะครับเราคลิกที่ nav item ตรงนี้ กด delete ที่คีย์บอร์ดหรือคลิกขวา แล้วก็ delete ได้เลย สังเกตว่าหายไปแล้ว แล้วมันก็จะ ไป default อยู่ตัวของ drop down อันนี้สีน้ำเงินนะครับ เราก็ทำการลบตัว drop down ทิ้งได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ คลิกขวาผม delete หายแล้วอีกตัวหนึ่งก็คลิกขวา delete โอเค สังเกตว่าจะเห็นเหลือเฉพาะตัว home เราก็จะก๊อปมานะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปตรงกลาง แล้วก็เลือกด้านนี้มาเป็น ตัว li item ที่เป็น dot active ตัวนี้นะครับ ผมก็จะคลิกขวา duplicate นะครับได้2อันละให้อีก duplicate 3อันละ duplicate 4อันละ5 duplicate โอเคอันแรกผมก็จะเป็น home นี่แหละถูกต้องแล้วนะครับอันที่2ผมจะเป็นบทความผมจะแก้ข้อความตรงนี้คลิกเข้าไป บทความนะครับ IT อันที่2อันเนี้ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า แนะนำ โปรแกรม ออกใหม่ อีกอันนี้ ผมก็จะ แนะนำ เทคโนโลยีใหม่ สุดท้ายผมจะเป็นติดต่อเรานะครับต่อเจ้าของเว็บ โอเค อันเนี้ย เราก็จะได้ลักษณะที่ เป็นประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้ โอเคอันนี้ผมยังไม่เซฟนะผมจะไปใช้ต่อในกับการทำ episode ที่3นะครับ EP 3ต่อไปอันนี้ EP นี้จบไว้ที่การทำแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค